สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์กะมาย่างตลาดอีกแล้วจ้ามาชมนำกันเด้อจ้า มีเทิงดอกไม้จ้าพี่น้องก่อนสิเข้าไปในตลาดก็เห็นดอกไม้เขาวางขายเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนของในต่างแดนเนาะจ้า เขาเจ้าก็ชอบซื้อดอกมงดอกไม้ไปปลูกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเลยจ้ามื้อนี้พิมพ์ก็ วางกล้องแบบนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้อง ชมไปนำกันจ้ะมื้อนี้มาหาซื้อ แนวไปกินจ้ะ เลี้ยงผลไม้อย่างสวยงามเลยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า หลังจากนั้นก็สิเดินทางกลับบ้าน ระหว่างกลับบ้านก็แวะอีกห้างหนึ่งจ้ะพี่น้อง ก็สิมีของขายหลายคือกัน แต่ว่าห้างบ่ใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้เป็นห้างใกล้บ้าน ตึกราบ้านช่องเขาเจ้าก็สวยงามจ้า หม้องนี้ก็ อยู่ใกล้ห้างที่สิมาซื้อของจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า